น้ำสูงนะครับ น้ำสูงนะครับน้ำก็มาอย่างกับคลื่นทะเล สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมสตางค์จอมโหดกับตองเอเตอร์ตอนนี้น้ำก็ท่วมแล้วนะครับวันนี้วันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2565 นะครับก็ EP 2 จากคลิปที่แล้ว
พายุอะไรเข้า
นะครับ พายุอะไรนะ
โนรู
โนรูนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ ครับโอเค
นั่นมา
อันนี้คืออำเภอเมืองชัยภูมินะครับ เงียวเงียว
ดูตรงห้าแยก น้ำเยอะนะ
สี่แยกน้ำเยอะนะครับตอนนี้เราไม่รู้แล้วอันไหนฟุตบาท ก็ตอนนี้นะครับก็ น้ำท่วมลึกอยู่นะครับ เราจะถ่ายใต้น้ำเราจะข้ามเกาะกลางถนนนะครับไป มองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวา ล้ม เกือบล้ม ตอนนี้ เราก็เดินมาถึงเกาะกลางถนนละ นะครับ พอต่างทางจะวิ่งใช้วิธีวิ่ง วิ่งกันน้ำก็จะกระเซ็นแบบนี้แหละ นะครับ กางเกงก็เปียก
สตางค์พูดว่าตอนนั้นคือ
ทางเป็นสถานีตำรวจนะครับ จิ๊บ เกิดมาคนนี้ เปียก
อะไร
น้ำท่วมสูงมากเลยนะครับเราจะไม่ให้ถึงตรงนั้น ไป
เราจะเดินไปถึงไอ้วงเวียนเจ้าพ่อพญาแล
วงเวียนเจ้าพ่อพญาแลนะครับหรือไม่ก็เดินไปไกล
เดี๋ยวรถสาดน้ำใส่แล้วนี่เอาไป
สถานีตำรวจนะครับน้ำก็เริ่มเข้าแล้ว
ปีที่แล้วน้ำสูงขนาดไหนตอนนั้น
นู่น บล็อก2โดดทีเดียวเปียกทั้งกางเกง เปียก เปียกยันกางเกง นั่นคือตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ
ตอนนั้นคืออะไรสารกลาง
สารกลาง จังหวัดชัยภูมินะ
ตอนนั้นคือ วงเวียน
วงเวียนนะครับ
เจ้าพ่อพญาแลเนี่ย
วงเวียนเจ้าพ่อพญาแลนะไปให้ถึงตรงนู้น
ระวังระวังมาระวังมาระวังรถระวังรถ
โอเคเราอยู่ พ่อตกหลุม เงียบ เงียบ
เดี๋ยวนะให้ถ่ายมุมสูงให้ดูนะ
นู่นศาลากลาง น้ำกระเซ็น น้ำสูงนะครับ น้ำสูงนะครับน้ำก็มาอย่างกับคลื่นทะเล
แต่เอาเริ่มออกเริ่มออกบางห้อง นั่นคืออะไร
อันนั้นคือศาลากลาง
สถานการณ์ขึ้นมาขึ้นมา
นี่ไงตักน้ำ แล้วก็ล้างเท้า วิธีการที่ถูกต้อง โอ้ย
ระดับน้ำที่จะขึ้นสูง ถ้าเกิดว่า ท่วมสูงออกจาก ช่วงทางไปฝั่งนั้น